กตเวที ก็แปลว่าในในภาษาคนก็หมายถึง ตอบสนองคุณของผู้ที่มีคุณเรียกว่ากตเวที ส่วนในภาษาธรรมนั่น ได้แก่การกระทำ ที่คนอื่นรู้ว่าเรารับรู้สิ่งที่เขากระทำแก่เรา จะเป็นการสนองคุณหรือไม่สนองคุณก็ไม่เป็นประมาณ แต่เป็นการกระทำที่คนทั่วไปรู้ว่าเรารับรู้ในสิ่งที่เขากระทำแก่เราก็เรียกว่ากตเวทีตามตัวหนังสือ แปลว่า ทำให้รู้สิ่งที่เขากระทำแล้วแก่เรา ในภาษาคนเรามีความหมายทางศีลธรรม คือ จะต้องตอบสนอง บุญคุณ แก่ผู้ที่กระทำแก่เรา ในภาษาธรรมนี้เป็นคำกลางๆ เป็นการแสดงกระทำออกมาให้รู้ว่าเรายอมรับรู้สิ่งที่เขากระทำแก่เรา